สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ OKMD Talk คุยกับคนสร้างความรู้กับผมโตมร ศุขปรีชานะครับ รายการนี้เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปพูดคุยกับผู้คนในแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ซึ่งเป็นคนที่สามารถที่จะให้ความรู้ต่างๆ สร้างความรู้ต่างๆ ให้เราได้เข้าไปสนุกกับความรู้ได้นะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยนะครับ เราพาคุณผู้ชมมาที่พิพิธภัณฑ์บ้านจิม ทอมสันนะครับ แล้วก็ผู้ที่จะมาร่วมสนุกกับความรู้ไปกับเรานะครับ ก็คือคุณแพรวพันธ์ พันนีสะอาดนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้ามัคคุเทศก์ภาษาฝรั่งเศสนะครับ อยู่ที่บ้านจิม ทอมสันเนี่ยนะครับ สวัสดีครับ คุณแพรวพันธ์
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณแพรวนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นก็อยากให้คุณแพรวเล่า เพราะวันนี้เรานั่งกันอยู่ในบรรยากาศที่วันนี้อากาศเย็นด้วย ก็
ค่ะ
อากาศดีทีเดียวนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับ
ค่ะ
อยากให้คุณแพรวเล่าถึงที่มาที่ไปของพิพิธภัณฑ์บ้านจิม ทอมสันนะครับ จริงๆก็คงต้องย้อนกลับไปเล่าถึงคุณจิมนิดหนึ่งนะครับครับ
ใช่ค่ะ ก็คือคุณจิมอะค่ะเป็นชาวอเมริกัน ก็คือท่านเข้ามาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเข้ามาโดยเป็นทหารอาสาใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็คือเข้ามาอยู่เมืองไทยแล้วก็ได้ชอบบรรยากาศความเป็นไทยมาก
อืมท่านเข้ามาประมาณปีไหนนะครับ
ค่ะก็เลย ประมาณปีเอ่อถ้าเป็นคศก็คือหนึ่งเก้าสี่ห้าค่ะ
โอ้สงครามโลกครั้งที่สองครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะตอนนั้นก็จะเป็นสมัยช่วงจอมพลปพิบูลสงคราม
ครับ ครับ
ค่ะพอเข้ามาแล้วก็ชอบบรรยากาศความเป็นไทยก็เลยตัดสินใจที่จะตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ที่นี่ค่ะค่ะแล้วคราวนี้เออคือเหมือนด้วยความที่ครอบครัวของท่านอะทำเกี่ยวกับเสื้อผ้าสำเร็จรูปอยู่แล้วคราวนี้พอมาเจอผ้าไหมก็รู้สึกว่าผ้าไหมน่ะมีความสวยงามมากค่ะ
อืม ในตอนนั้นเนี่ยเหมือนว่าผ้าไหมไทยอาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่
ใช่ยังไม่ค่อยใช่ค่ะถูกต้องค่ะก็ยังแบบว่าเหมือนแบบยังทำอยู่แค่ในระดับครัวเรือน
ครับ ครับ
ค่ะคราวนี้พอด้วยความที่ท่านมาเจอแล้วก็มาเห็นแล้วก็ได้เก็บสะสมผ้าไหมอะค่ะแล้วก็กลับไปที่อเมริกา
อ่า
ให้เพื่อนๆได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เอาแบบเหมือนเอาไปขายนู่นนี่นั่นแล้วก็คุณวาเลนติน่าค่ะก็ได้เหมือนใส่ชุดผ้าไหมแล้วก็ถ่ายขึ้นปกนิตยสารโวกนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผ้าไหมไทยอะค่ะเริ่มออกสู่สายตาชาวโลกนะณตอนนั้นค่ะ
ก็คือคุณจิมมาเจอผ้าไหมแล้วเอากลับไปที่อเมริกาแล้วอาจจะมีปาต้งปาร์ตี้มีเพื่อน
ใช่ค่ะ อเมริกา ใช่ค่ะ
มาแล้วก็เอ้ยเอามา
ถูกต้องค่ะ
อวดกันโชว์กันว่ามันดีอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้เกิดการเอาไป เพื่อนๆซึ่งอาจจะเป็นนางแบบเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เอาไปใส่แล้วก็ขึ้นปกนิตยสาร
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยโด่งดัง
ถูกต้องค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นจุดกำเนิดได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นแปลว่าจริงๆแล้วคุณจิมที่อเมริกาก็อาจจะเหมือนเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่พอสมควร
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วแล้วแล้วทำไมคือแค่แค่รู้สึกว่าเมืองไทยบรรยากาศดีเฉยๆอาจจะยังเอ๊ะเป็นเหตุผลที่ต้องย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยเลยขนาดนั้นเลยไหม
ก็เนี่ยค่ะจะด้วยเรื่องของผ้าไหมด้วยอะค่ะ
อืม
ก็คือมาอยู่ที่นี่ก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจกับผ้าไหมจะได้อยู่ใกล้ชิดกับอ่าคนทอผ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็คือชอบเมืองไทยด้วยแล้วก็เป็นเป็นโอกาสในเรื่องทางธุรกิจด้วยเพราะเห็นว่ามีของ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
มีสมบัติที่ล้ำค่าอยู่อย่างหนึ่ง
ใช่ถูกต้องค่ะ
อ่า
ไม่ใช่แค่ผ้าไหมแต่ว่ายังหมายถึงคือด้วยความที่คุณจิมเขาเป็นคนที่แบบชอบสะสม
อืม
หลงใหลในแบบว่าของวัตถุโบราณด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าแบบว่าเอออยากจะมาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะทำธุรกิจด้วยแล้วก็เริ่มค่อยๆเริ่มสะสมของเก่าเริ่มจากพวกภาพวาดก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ค่ะแล้วก็มาเป็นสะสมของอย่างอย่างอื่นมาพวกพระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็คือหลงใหลอะไรที่เป็นเป็นไทยเป็นตะวันออกอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ทีนี้ทำไมทำไมคุณจิมถึงมาเลือกพื้นที่ตรงนี้ให้ให้เป็นที่นี่คือบ้านของคุณจิมเลยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะนี่นี่คือบ้านของคุณจิมแต่ไม่ใช่บ้านหลังแรกนะคะบ้านก่อนหน้านี้ก็คือจะอยู่แถวแถวอ่าย่านสีลมอะค่ะแถวสวนลุมพินีอะค่ะตรงโรงแรมโรงแรมอะไรนะคะใช่ค่ะ
ครับ อ๋อ ดุสิต ดุสิตธานีครับ
โซนโซนนั้นนะคะแล้วก็ด้วยความที่บ้านหลังนั้นน่ะเล็กเกินไปบวกกับของเก่าที่มีมากขึ้น
อ๋อ
ใช่ค่ะคราวนี้แล้ว
โบราณวัตถุที่สะสมเอาไว้อ่า
ใช่ถูกต้องค่ะแล้วก็คราวนี้พอด้วยความที่คุณจิมน่ะเดินทางมาทำงานกับชุมชนบ้านครัวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามคลองแล้วมองมาปุ๊บก็ได้เห็นที่ดินตรงนี้ก็เลยตอนนั้นก็เลยทำการซื้อขายที่ดินซึ่งตอนนั้นในสมัยนั้นยังมีกฎหมายที่เอ่อที่ระหว่างสิบหกข้อสัญญาในสิบหกประเทศอะค่ะซึ่งในนั้นก็จะมีอเมริกาด้วยที่สามารถที่จะแบบซื้อขายที่ดินได้ใช่ค่ะ
ครับ อ๋อ ก็เลยก็เลยเป็นจังหวะที่สามาร่ถซื้อได้
ใช ถูกต้องค่ะ
ทีนี้ถามนิดนึงครับเมื่อกี้คุณแพรวเล่าถึงชุมชนบ้านครัว
ใช่ค่ะ
ชุมชนบ้านครัวนี่เกี่ยวอะไรกับผ้าไหมไหมครับ
คือชุมชนบ้านครัวเป็นชุมชนที่เก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งแล้วค่ะก็จะมีชาวจามชาวจามเนี่ยจะเป็นเขมรมุสลิม
ครับ อืม
ที่เขาจะมีการมีอาชีพทอผ้าด้วยแล้วก็ตกปลานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเขาทอผ้าไหมด้วย
ก็คือ ใช่ค่ะทอผ้าไหมด้วยค่ะ
อ๋อ ก็เลยอาจจะเป็นคล้ายๆผู้ผลิต
ใช่ค่ะ
แล้วก็คุณจิมก็เป็นเหมือนแบบคนที่ distribute ออกไปด้วย
ถูกต้องค่ะ
แล้วแล้วมาอยู่ใกล้ๆกันเลย
ใช่ถูกต้องค่ะ
คนละตรงข้ามฝั่งคลองกันอะไรแบบนี้อืมอืมดีครับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ในในตัวบ้านจิมทอมสันตอนนี้มันมีแบ่งเป็นส่วนต่างๆยังไงบ้างอะครับ
ถ้าแค่ในส่วนตรงเนี้ยก็จะมีแค่พิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสัน
ห้องสมุด
แต่ว่าเราก็จะมีส่วนในที่เป็นของ
ครับ
Art Center ซึ่งสมัยก่อนนะคะแรกๆเราไม่ยังไม่มีตึกยังไม่มีตึกนั้น เราจะมีแค่ทางด้านบน shop อะค่ะที่เอาไว้จัดแสดงแบบนิทรรศการเขาเรียกคะศิลปะแบบหมุนเวียนเป็นศิลปะแบบสมัยใหม่ร่วมสมัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะหมุนเวียนกันไปนะที่ที่ตรงนั้นนะคะแต่ด้วยความที่แบบว่าอย่างเอ่อ
อืม อืม ครับ
เขาอยากจะแบบให้มีพื้นที่ที่แบบ พักผ่อนหย่อนใจมากขึ้น มีแบบว่าการมารวมกลุ่มของ ผู้ที่ชื่นชอบศิลปะก็เลยมีการคิดสร้าง Art Center ขึ้นมาที่เป็นแบบตึกอะค่ะ
อืมอืม
ซึ่งนั้นก็จะมีห้องสมุด มีโซนที่เอาไว้แบบว่าเผื่อมีการจัดสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีห้องแสดงนิทรรศการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อแต่ส่วนที่เรานั่งกันอยู่นี้เป็นพิพิธภัณฑ์
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ
ครับ ครับกลุ่มกลุ่มเป้าหมายหรือว่ากลุ่มคนที่เข้ามาใช้บริการพิพิธภัณฑ์จิมทอมสันนี่เป็น มองไปที่กลุ่มไหนครับ
ที่จริง ก็มองไปกับ
โอเพนเลย
open เลยทุกกลุ่มเลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น แขก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราจะเป็นชาวต่างชาติค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ คือคนไทยน้อยมาก ที่จริงก็อยากให้คนไทยมาเนี่ยแหละค่ะ ใช่ค่ะ จะได้มาเห็นว่า ยังมีบ้านเรือนไทยที่เป็นแบบว่า บ้านเรือนไทยที่เขาเรียกคะประยุกต์ระหว่างผสมผสานระหว่างตะวันตกกับตะวันออก ยังมีให้เห็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วข้างในก็จะมีของสะสม มีของเก่าให้ได้แบบให้ได้เรียนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ความจริงคุณผู้ชมน่าจะมานะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเอ่อถึงแม้คุณจิมจะเป็นจะเป็นคนอเมริกันแต่ว่าหลงใหลความเป็นไทยมากแล้วก็
ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
ตัวอาคารบ้านเรือนก็จำลองในเรื่องความเป็นไทยเอาไว้แทบทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม เสียดายว่าทำไมคนไทยยังมาน้อยเป็นฝรั่งมาสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ทีนี้ถ้าอย่างนั้นคุณแพรวอาจจะต้องเล่าให้เราฟังว่า ข้างในพิพิธภัณฑ์จิมทอมสันเนี่ย
ค่ะ
มีอะไรบ้างเผื่อคนไทยจะได้แบบอยากมานะครับ
ได้ค่ะ ก็อย่างเริ่มจากเอ่อ ตัวของบ้านเรือนไทยเลย ที่เราจะเห็นว่ามันเป็นเรือนไทยที่
ครับ
อ่ามาจากเป็นเขาเรียกไงคะเป็นแบบสไตล์แบบภาคกลางเรือนไทยแบบภาคกลางอะค่ะ
เป็นไทยภาคกลางครับอืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าบ้านบ้านของคุณจิมเนี่ยจะประกอบไปด้วยบ้านหกหลังสี่หลังเนี่ยจะมาจากอยุธยาอำเภออ่าผักไห่อะค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ได้ใส่เรือมา ถอดถอดแล้วก็ใส่เรือมาแล้วก็นำมาประกอบ
อ๋อถอดแล้วก็รื้อประกอบแล้วมาประกอบใหม่อีกทีหนึ่งอ่า
ใช่ค่ะ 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 แล้วก็จะมีอีกสองหลังที่มาจากฝั่งตรงข้ามคลองจะเป็นชุมชนบ้านครัวค่ะ
อันนั้นก็ถอดมาแล้วก็มาประกอบเขาเรียกว่าผาติกรรมใช่ไหมครับอ่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ
ที่ที่ที่แบบว่าเอาถอดเรือนไทย
ถอดใช่ค่ะ
เนื่องจากว่าเรือนไทยไม่ได้ ไม่ได้ใช้ตะปูหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะสมัยก่อนก็คือจะเป็นการแบบเข้าลิ่มสลักเดือยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะเป็นการแบบไม่มีไม่เขาเรียกค่ะไม่ได้ใช้โลหะหรอคะหรือตะปูอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ
อืม อ่า ครับ
ก็เลยจะมีการถอดประกอบออกมาได้
อืมอืมแสดงว่าแต่ละหลังนี่เก่าแก่
ค่ะ มากกว่าหนึ่งร้อยปีค่ะ
มากกว่าหนึ่งร้อยปีโอ้โหแล้วนอกจากตัวเรือนไทยแล้วมีมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ข้างในก็จะเป็นพวกของสะสม
ครับ
ในเอ่อเขาเรียกนะคะอย่างเช่นพวกเครื่องถ้วยชามสังคโลกก็มีแล้วก็พวกอ่าเครื่องพวกเครื่องถ้วยลายครามที่ผลิตในสมัยราชวงศ์หมิง
อืม
เบญจรงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีพระพุทธรูปเทวรูปที่เป็นศิลปะเขมร
อืม
ค่ะภาพวาดบนผืนผ้าซึ่งจะหาดูได้ยากแล้วในสมัยนี้เพราะว่า ถ้าเราเข้าเดินเข้าไปในวัดนะคะเราก็จะเห็นจิตรกรรมฝาผนัง
ครับ
แต่นี้ก็คือจะเป็นภาพวาดบนผืนผ้า
บนผืนผ้าเลย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าคุณจิมเนี้ยชอบเรื่องที่มันเป็นผ้าอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
เอ่ออยากอยากให้คุณคุณแพรวลองเล่าเป็นสมมุติว่าเราเดินเข้ามาในพิพิธภัณฑ์จิมทอมสันเราจะเจออะไรบ้างครับ
ค่ะ เดินตั้งแต่ที่
อ่าตั้งแต่ตั้งแต่ซื้อตั๋วเลยก็ได้ครับ
ซื้อตั๋วเลยเหรอคะ ถ้าถ้าซื้อตั๋วเดินเข้ามาก็
เดินเข้ามาเจอเรือนไทยก่อนอ่า
ใช่ค่ะแล้วก็จะ อ่าคราวนี้ก็คือทุกคนจะมีเวลาทัวร์ค่ะว่าจะไปทัวร์กี่โมงอะไรยังไงอะค่ะ
ครับ
คราวนี้ทัวร์แต่ละทัวร์แต่ละภาษาเนี่ยเราจะเริ่มไม่เหมือนกัน
อ่า
นึกนึกออกใช่ไหมคะแต่แต่ละจุดอะค่ะ
ครับ ภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศส
ใช่ค่ะภาษาอังกฤษก็จะเริ่มในสวนก็จะได้เห็นแบบภาพบรรยากาศของในสวนว่าเป็นยังไงภาษาฝรั่งเศสก็เริ่มตรงศาลพระภูมิ
ครับ ครับ อ่าภาษาภาษาไทยแล้ว
อธิบาย ภาษาไทยก็จะเริ่มเข้าในบ้านเลยค่ะ
อ๋อทำไมถึงเริ่มต่างกันอย่างนั้นนะครับ
เพราะว่าเราจะได้ไม่ชนกันเวลาที่เราแบบว่าทำทัวร์ค่ะ
แต่ว่าก็สุดท้ายก็จะหมุนเวียนจนได้เห็นทุกอย่างเหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่ว่าพอเข้าบ้านเนี่ย step การเดินจะจะเหมือนกันค่ะเพียงแต่ว่าเริ่มคนละจุดเท่านั้นเองค่ะ
ครับ อ๋อแล้วเวลาที่เริ่มอะครับเป็นเวลาเดียวกันหรือว่า
ไม่ค่ะคนละเวลาต่างกันห้านาทีหรือสิบนาทีค่ะ
อ๋อประมาณกี่โมงบ้างครับสมมติว่า
ก็คือ
ผมอยากเตรียมตัวมาเนี่ยต้องมากี่โมง
ต้องมาซื้อตั๋วตอนสิบโมงนะคะแล้วจะได้ทัวร์รอบแรกที่เป็นภาษาอังกฤษตอนสิบโมงสิบค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วภาษาไทยกี่โมงครับ
ภาษาไทยก็ประมาณสิบโมงยี่สิบห้าค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็ซื้อตั๋วก่อนสิบโมงแล้วก็รออีก
ใช่ค่ะ
นิดนั่งจิบกาแฟไปก่อนแป๊บหนึ่งได้อ่า
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
แล้วพอพอสมมติเอาผมเป็นทัวร์ไทยแล้วกันเริ่มที่ในบ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราจะไปเจออะไรก่อนครับ
จะไปเจอห้องโถงแล้วก็เราคุณคือไกด์ก็จะอธิบายว่าปกติบ้านเรือนไทยจะไม่มีห้องโถงบ้านเรือนไทยจะยกพื้นขึ้นสูงเลยอะค่ะแล้วใต้ถุนก็คือจะเปิดโล่ง
อืม ครับ
แต่นี่คือมีห้องโถงที่สร้างขึ้นในสไตล์ตะวันตก
ก็คือตัวบ้านเป็นเรือนไทยแต่ฟังก์ชันข้างในเป็นเป็นตะวันตก
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะเป็นการผสมผสานระหว่างตะวันตก
ครับ อืมในห้องโถงมีอะไรบ้างอะครับ
ใช่ ในห้องโถงก็จะเจอหินอ่อนที่มาจากประเทศอิตาลี ซึ่งคุณจิมอะไปซื้อมาจากพระราชวังเก่าแก่ในกรุงเทพที่เขา รื้อพระราชวังทิ้งไปค่ะคุณจิมก็ไปขอซื้อมา ซึ่งแผ่นกระเบื้องนั้นก็อายุประมาณ สองร้อย ปี
อืมอืมอืมครับ
ค่ะ
แล้วแล้วต่อจากนั้น
แล้วก็จะมีพระพุทธรูปที่เป็น แกะสลักจากไม้สักที่เป็นศิลปะแบบจีน เพราะว่า สังเกตจากดวงตาที่มีความรีแล้วก็เฉียงขึ้นนะคะ ตาตี่อะค่ะ ก็คือเขาสันนิษฐานว่าเป็นช่าง จาก ชาวจีนในสมัยอยุธยาเป็นคนแกะสลักขึ้นค่ะ
เป็นพระพุทธรูปที่ทำจากไม้แกะสลักจากไม้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งน่าจะหายากอยู่นะครับ
หายากมากค่ะ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นหินหรือไม่ก็สำริดใช่ไหมคะแต่วันนี้จะเป็นไม้สัก
ครับ อืม
ค่ะ
ครับแล้วมีอะไรอีกครับ
แล้วก็จะมีคนมอญถือค้องอะค่ะ ที่ได้มาจากเมืองมันดาเลย์ประเทศพม่า อายุ สองร้อย ปี ชิ้นนั้นก็แกะสลักจากไม้สักเช่นเดียวกันค่ะ
เหมือนคุณจิมจะไม่ได้อยู่แค่เมืองไทยนะครับ <laughs> แต่ว่าจะตระเวน
ใช่ค่ะ ก็คือในแบบเอเชียเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าไปเก็บคือเห็นอะไรก็ที่
ซื้อมาซื้อไว้ใช่ค่ะ
สะสมไว้อืม ทีนี้จากห้องโถงแล้วถ้าเกิดเราไปห้องไหนต่อครับ
เราก็จะเดินขึ้นบันไดไปก็จะเจอมุมภาพพระบท ภาพพระบทก็จะเป็นภาพวาดลงบนผืนบนผืนผ้านี่แหละค่ะ
อืมอืม
ใช่ค่ะ
ผ้าพระบทนี่คือเป็นเป็นเรื่องราวของอะไรอะครับ
ของประวัติเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าหรือไม่ก็
ครับ
ทศชาติสิบชาติอะค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งที่นี่มีสะสมไว้เยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
เยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นถ้าเดินไปไหนก็จะเจอภาพพระบท ตลอดทางเลยค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะ
ซึ่งซึ่งจะหาดูได้ไม่ง่ายนักนะผ้าพระบทเนี่ย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ยากแล้วค่ะทุกวันนี้
เราอาจจะเคยได้ยินกันผมไม่แน่ใจบางคน
ค่ะ
บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำแต่ว่าเอ่อผมเข้าใจว่าตามวัดสมัยก่อนเนี่ยจะมีเยอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่น่าจะค่อยมีเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ คิดว่าน่าจะยากแล้วนะคะ
ครับ
นอกจากเป็นวัดที่เก่าแก่แล้วยังแล้วยังเก็บไว้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
เนี่ยค่ะก็เป็นเหตุผลที่คุณจิม สะสมของพวกนี้ไว้ด้วยเพื่อว่าที่ให้แบบว่าลูกหลานเราได้มีโอกาสรับชมอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วมีห้องอื่นอีกไหมครับ
ก็ พอเดินเข้ามาเสร็จก็จะเจอห้องเบญจรงค์อะค่ะ
ครับ
ซึ่งเดิมเนี่ยจะเป็นห้องครัวมาก่อน
อืมอืม
ทุกวันนี้ก็จะแสดงพวกเครื่องถ้วยชามเบญจรงค์ซึ่งอันนั้นก็จะมีกาวายที่มีลักษณะที่พิเศษมาก ซึ่งถ้าไปเห็นก็จะแบบว้าวมันมีแบบนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเครื่องเบญจรงค์เนี่ยเหรอครับ
เป็น ใช่ค่ะ แต่ว่าเป็นกาวายที่การเติมมันไม่ใช่เติมจากทางด้านบน มันต้องเติมจากทางด้านล่างอะค่ะ
อ่า อ่า
ค่ะ
คือคือคล้ายๆ เอ่อทำให้อากาศมันเข้าไปผสมกับไวน์แล้วถึงจะรินออกมาอะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือเหมือนคุณจิมสั่งทำหรือว่า
ไม่ค่ะ เป็นของสะสมเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ไปซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
แล้วมีมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
แล้วก็ พอต่อจากห้องเบญจรงค์ก็จะเป็นห้องรับประทานอาหาร ซึ่งในห้องรับประทานอาหารก็จะเป็นพวกเครื่องถ้วยลายครามอะค่ะฟ้าขาว
อ่า
ค่ะตั้งแต่ในสมัยราชวงศ์หมิงศตวรรษที่สิบเจ็ดประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นี่ผมนั่งแอบนั่งถามว่ามีอะไรมีอะไรอีกไหมเนี่ยเพราะแอบนั่งว่ามีอะไรบ้างนั่งนับอยู่
ค่ะ
มีตั้งแต่เนี่ยเครื่องลายคราม
ใช่ค่ะ
มี พระพุทธรูปไม้มีผ้าพระบฏมีหลายอย่างมากที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่จริงๆก็เป็นศิลปะวัฒนธรรมในแบบ ในแบบตะวันออกของเราคือไม่ใช่แค่ไทยอย่างเดียวด้วยนะครับ
ใช่ค่ะไม่ใช่แค่ไทยอย่างเดียว
แล้วก็เหมือนมาที่นี่ที่เดียวก็ได้เห็น ชีวิตแล้วก็ความหลงใหลของผู้ชายคนหนึ่งที่ ที่ที่จากบ้านจากเมืองแล้วก็มาอยู่ในดินแดนแปลกหน้าแล้วก็สามารถที่จะค่อยๆสะสมสิ่งที่ตัวเองรัก
ค่ะ ค่ะ
ได้นะครับนี่ถามคุณแพรว่าของเหล่านี้จริงๆก็ต้องเก่าแก่แล้วก็อาจจะต้องมี กระบวนการมีวิธีในการที่จะดูแลมันอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าวิธีการทำความสะอาดเงี้ยเหรอคะ
ใช่หรือว่าอาจจะต้องรักษาอุณหภูมิความชื้นอะไรอย่างนั้นไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะด้วยค่ะอย่างห้องเบญจรงค์ก็จะมีแอร์เพื่อรักษาอุณหภูมิไว้แล้วก็
อ่า
อ่าอย่างภาพพระบฏอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็จะมีการแบบส่งซ่อมถ้าตรงไหนมันดูชำรุดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือโชคดีที่ตึกของเราอะค่ะจะมีอ่าหน่วยงานของ
ครับ อ๋อ
อาร์ เอส เอฟ อะค่ะที่เป็น คือหัวหน้าจะเป็นคนฝรั่งเศสที่เขาซ่อมเกี่ยวกับเชี่ยวชาญกับของเก่าอยู่แล้วอะค่ะ มันก็เลยง่ายหน่อยถ้าสมมติว่าเรามีอะไรต้องส่งซ่อมแล้วก็
อ๋อ
ส่งให้เขาได้นะคะ
เราส่งไปซ่อมที่ฝรั่งเศสเลยเหรอครับหรือหรืออยู่ตรงนี้อ๋ออยู่ตรงนี้
เนี่ยค่ะตึกเขาอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าคุณโคแบร์ก็คือเป็นเป็น คนฝรั่งเศส
อ่า
ที่เขาทำเกี่ยวกับซ่อมของเก่าที่เขาเช่าตึกเราอยู่อะค่ะ
เพราะว่าฝรั่งเศสมีองค์ความรู้เรื่องการซ่อม
มากค่ะ
ภาพเขียนโบราณอะไรต่างๆอยู่แล้วใช่ไหม
มากค่ะแล้วเขาเป็นชนชาติที่หลงใหลเกี่ยวกับวัตถุโบราณแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
ศิลปะ อ๋อก็เราก็อยู่ใกล้ๆกันด้วย
ใช่ค่ะ
สามารถส่งซ่อมได้
ถูกต้องค่ะ
เขาซ่อมได้ทุกอย่างเลยไหมครับอย่างถ้าถ้าเป็นเครื่องเบญจรงค์หรืออะไรอย่างนี้
ได้ค่ะ
ได้หมดเลย
เพราะว่าเคยมีแบบว่าเหตุการณ์ที่แบบ หูแมวหักไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่งซ่อม
อ๋อเบญจรงค์เป็นรูปเป็นรูปแมว
อันนี้จะเป็นเครื่องถ้วยลายครามที่เป็นเป็นโถปัสสาวะเป็นรูปแมวอะค่ะแล้วหูตอนแรกมันมีรอยร้าวอยู่แล้วแล้วมีอีกวันหนึ่งคือแบบมาสังเกตว่าหูแมวมันหายไปไม่รู้หายไปไหนตรงนั้นไม่มีชิ้นส่วนของหูแมวอยู่บนพื้นไม่มีเลยค่ะเราก็เลยไปส่งซ่อมเนียนมากค่ะแล้วก็เคยมีแขกอะทำ เขาเรียกนะคะล้มแล้วก็
แตก
ใช่ค่ะแตกที่ห้อง
แตกหมดเลยเหรอครับ
ที่ห้องกินข้าวอะค่ะที่อยู่แบบพวกพวกเครื่องถ้วยลายครามอายุประมาณสองร้อยถึงสี่ร้อยปีเนี่ยคือแตกแล้วก็ส่งไปซ่อม
หามูลค่าหาไม่ไม่มีไม่รู้จะประเมินยังไงเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วเขาก็ทำกลับมาเนียนมาก ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
คือแตกแบบเป็นชิ้นเล็กๆเลยก็ยังสามารถที่จะประกอบกลับมาได้อย่างเงี้ยเหรอครับโอ้น่าทึ่งมากเลย
เป็น ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ นี่เราเราคุยกันถึงเรื่องเอ่อโบราณวัตถุต่างๆหลายอย่างมากเอ่อเครื่องลายครามเครื่องถ้วยอะไรต่างๆนานาผ้าพระบฏผ้าไหมล่ะครับเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบหัวใจของจิมทอมสันในพิพิธภัณฑ์นี้มีมีเรื่องผ้าไหมด้วยไหมครับ
ที่ ที่จริง เอ่อ ที่จริงลูกค้าก็ถามถึงเยอะนะคะว่า
ครับ
ทำไมเธอไม่ค่อยได้พูดเกี่ยวกับหมายถึงว่าผ้าไหมเลยทั้งๆที่เขาเป็นคนทำผ้าไหม
อืม
ก็เลยอาจจะบอกอาจจะต้องตอบแขกไปว่าส่วนใหญ่ถ้ามาบ้านคุณจิมน่ะเราอาจจะได้เห็นแค่ เอ่อเหมือนประมาณว่าของสะสม
อืม
วิถีชีวิตของเขาแล้วก็ทำไมถึงมาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้เห็นเขาเรียกคะความดำความที่เป็นเรือนไทยภาคกลางอะไรอย่างเงี้ยให้เขาเห็นแต่ว่าในเรื่องของผ้าไหมจะมีน้อยมากค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะอาจจะเป็นแค่พวกผ้าเฟอร์นิเจอร์มากกว่าที่ตกแต่งอยู่บนหมอนที่ทำจากผ้าไหมแล้วก็พวก เขาเรียกว่าอะไรคะที่เป็นช่องแล้วข้างหลังมันจะเป็นบุผ้าไว้นั่นก็คือทำจากผ้าไหมของจิม
อืม
แค่ประมาณเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเป็นองค์ความรู้เรื่องผ้าไหมแบบ
คือ
แบบละเอียดละเอียดอันนี้คือจะจะไม่มีค่ะใช่ค่ะ
จะไม่มีต้องไปดูที่ไหนครับที่ Art Center หรือว่าหรือว่าไปค้นในห้องสมุดจิมทอมสันได้
ใช่ค่ะที่ห้องสมุดจิมทอมสันก็จะมีเกี่ยวกับพวกเนี่ยความรู้เรื่องผ้าด้วยแล้วก็จะมีพวกเอ่อเขาเรียกนะคะ
อ่า
เอ่อโบราณคดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะที่ห้องสมุดมีค่ะ
อืม อืม
ค่ะแต่ถ้ามาตรงนี้ก็คือ จะจะน้อยมากค่ะองค์ความรู้เกี่ยวกับผ้าไหม
อืมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นแล้วอย่างที่นี่เนี่ยมันเชื่อมโยงกับ Art Center หรือห้องสมุดยังไงบ้างครับอย่างเช่นสมมติว่า
ค่ะ
สมมติเรามาดู ศิลปะวัตถุที่นี่แล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยตื่นเต้นจังเลย
ค่ะ ค่ะ
เราก็อาจจะได้ข้อมูลประมาณหนึ่งเพราะว่าพิพิธภัณฑ์มันไม่สามารถที่จะ
ค่ะ อ่า
โอ้ยให้ข้อมูลได้ทุกอย่าง
ได้เต็มที่อ่าเข้าใจค่ะ
เราไปค้นต่อในห้องสมุด
ได้ค่ะห้องสมุดที่อยู่อ่าตึก ตึกใหม่นะคะจิมทอมสันอาร์ตเซ็นเตอร์มีข้อมูลเกี่ยวกับพวกของพวกนี้อยู่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วถ้าเป็นตัว Art Center เองเนี่ยเขาก็จะมีการจัดแสดงศิลปะ
ใช่ค่ะแต่เป็นศิลปะหมุนเวียนนะคะสามเดือนหรือหกเดือน หมุนเวียนกันทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะจะเป็นแบบว่า contemporary art เป็นศิลปะ แบบว่าค่อนข้างร่วมสมัยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นพอพูดได้ไหมครับว่าสมมติมาที่ จิมทอมสันเนี่ย
ค่ะ
มันมันค่อนข้างครบ
ใช่ค่ะ
ในแง่ที่ว่าถ้าอยากได้เรื่องแรงบันดาลใจได้เรียนรู้ว่าคุณจิมสะสมอะไรยังไงเนี่ย
ค่ะ
inspiration เนี่ยมาที่พิพิธภัณฑ์
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดอยากรู้ลึกลงไปกว่านั้นอีก
ค่ะ
ก็ต้องเดินเข้าไปในห้องสมุด
ใช่ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ในส่วนของเอ่อ Art Center เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเรื่องสุนทรียศาสตร์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วที่นี่ก็น่าจะครบถ้วนครบพร้อมมีร้านอาหารด้วย
มีร้านอาหารด้วยแต่ว่าตอนนี้เรา ปรับปรุงนะคะ
ปรับปรุงอยู่
ใช่ค่ะแต่ว่าก็จะมีจิมเทเรสที่อยู่บนบน shop อะค่ะ
ครับ
ชั้นสองของ shop ตรงนั้นก็จะเป็น จะมีพวกเครื่องดื่มแล้วก็จะมีตาปาสก็คือจะเป็นพวกของกินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคถ้าเกิดว่า คนที่อยากจะมาที่พิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสันนะครับ
ค่ะ
สามารถเดินทางมายังไงบ้าง แล้วก็ควรจะมากี่โมงยังไงเอ่อปิดกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่จริงการเดินทางมาก็ได้หลายทางนะคะ ทางเรือ ก็สะดวกนะคะ มาลงท่าหัวช้าง
อุ้ยได้บรรยากาศมากเลยนะครับนั่งเรือมา
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ ก็เดินมาไม่ไกลประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร ก็จะมาถึงที่นี่ หรือไม่ก็ถ้ามาทาง บี ที เอส ก็ลง สถานีสนามกีฬาแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าลงที่หัวช้างนี่มันลงฝั่งฝั่งนี้หรือว่าอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งนี้เลย
ฝั่งนี้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเดินเลียบคลองมาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอ้ยโรแมนติกมาก
มาทำงานทุกเช้าด้วยเรือเนี่ยแหละค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ
คลองแสนแสบทุกวันนี้ก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยใช่ไหมครับ
เยอะค่ะ แต่ก็ยังมีแบบว่ากลิ่น
อืม มีกลิ่นบ้างอ่ะ แล้วก็มา บี ที เอส ได้
ใช่ค่ะ
ถ้าขับรถมาได้ไหมครับ
ขับรถมาได้ค่ะ เรามีที่จอดรถค่ะ แต่ทีนี้แนะนำให้มาแบบสาธารณะ
เพราะว่าขับรถมาก็แถวนี้ก็รถติดอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ซอยค่อนข้างแคบด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีที่จอดรถก็อาจจะเต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วควรจะมากี่โมงครับ คือเมื่อกี้คุณแพรบอกว่ามีเป็นรอบๆ แต่รอบแรกก็สิบโมงละ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาไม่มาไม่ทันสิบโมงเนี่ย
ค่ะ
ควรจะมากี่โมง แล้วก็มาได้ถึงกี่รอบสุดท้ายประมาณกี่โมงครับ
คือที่จริงอะค่ะ ทัวร์ตารางทัวร์ของเราเนี่ยไม่ได้ fix ไว้ คือขึ้นอยู่กับ เอ่อ เขาเรียกไงคะจำนวนแขกที่ที่มา
จำนวน
ก็คือมาได้ทั้งวันจนกระทั่งห้าโมงเย็นที่ตู้ตั๋วปิดอะค่ะ ต้องมาก่อนตู้ตั๋วปิด
อืมอืม
พอตู้ตั๋วปิดห้าโมง แต่ว่า เอ่อ ทุกคนจะสามารถอยู่ที่เนี่ยบริเวณนี้ได้แค่ถึงหกโมง เพราะตู้ เอ่อ เพราะอะไรคะ เพราะประตูเนี่ยจะปิดตอนหกโมงค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็มาจริงๆ จริงๆมานั่งทานกาแฟก็ก็ได้บรรยากาศ
ใช่ค่ะแต่ว่าอยากให้มาแต่เช้า เพราะว่ารู้สึกว่าตอนเช้าบรรยากาศดี คนยังมาน้อย พอหลังจากเที่ยงไปเนี่ย
ครับ
คือตรงนี้เนี่ยจะถ่ายรูปไม่สวยเลยค่ะ เพราะว่าเต็มไปด้วยคน
คลาคล่ำเลยใช่ไหมครับโอเค
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณแพรวันนี้สนุกมากแล้วก็ได้มานั่งคุยในพิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสันซึ่งเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตลองเดินเดินดูนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ก็สำหรับ OKMD Talk ในวันนี้นะครับ เราก็ได้รื่นรมแล้วก็สนุกสนานกับเรื่องราวในพิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสันนะครับ ไปกับคุณแพรวพันธ์นะครับ คุณแพรวพันธ์พันนีสะอาดนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้ามัคคุเทศก์ภาษาฝรั่งเศสของพิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสันนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณแพรวมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
พบกับ OKMD Talk คุยกับคนสร้างความรู้กับผมกมลสุปรีชาได้ใหม่นะครับ สามารถติดตามได้นะครับในทาง Facebook ของ OKMD นะครับ ทางเพจของ OKMD แล้วก็เว็บไซต์ของ OKMD ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ